ทางพรรคเพื่อไทยเราเห็นว่าสถานการณ์โควิดที่ปัจจุบันที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดโดยการกระทำของรัฐบาลโดยตรง ทั้งสิ้น นั่นมันหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ย ความพร้อมที่รัฐบาลมีอยู่นั้น ไม่เคยมีความพร้อมเลย สิ่งต่างๆที่จึงเกิดขึ้น อย่าง เป็นเรื่องที่ น่าอับอายที่สุดนะฮะ พรรคเพื่อไทยเรามองเห็นว่าสิ่งอันนี้นะฮะ เรา ไม่สามารถที่จะ รับการบริหาร ของรัฐบาลชุดนี้ได้นะ เรา จึงอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า พรรคเพื่อไทยโดยคณะผู้บริหาร ได้มีการปรึกษาหารือและมีมติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเราจะดำเนินการ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยใช้มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งนะ เพื่อให้ ตัวนายกหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายของบ้านเมืองที่เกิดมาเนี่ย ได้มีการอภิปรายเพราะสิ่งที่สิ่งที่เราจะ พูดในเรื่องเกี่ยวกับการอภิปรายนั้นนะมันมีหลักสำคัญสำคัญอยู่นั่นก็คือว่า เป็นการ สิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาเนี่ย เป็นการที่ละเลยต่อชีวิต และเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน อย่างวันนี้ โควิดติดเข้าไป เก้าพัน สามร้อย กว่าคนนะฮะ แต่ว่า สูญเสียชีวิตไป เก้าสิบ กว่าคน และสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นอีก ผมมองว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น ไม่สามารถที่จะไว้ใจได้ เราที่จะยื่นหนึ่งห้าหนึ่ง เพราะเราจะ เปิดโปง ความเสียหายความผิดพลาดของรัฐบาล ที่ได้กระทำมาตลอดระยะเวลาปีกว่าสองปีมาเนี่ยนะ และที่สำคัญนั้นนะที่เราจะเน้นจุด เรื่องเกี่ยวกับ การทุจริตที่เอื้อประโยชน์ การเอื้อประโยชน์ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นนะ ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก วันอังคารที่จะถึงนี้ คือวันที่สิบสามเนี่ยเราจะประชุมพรรคและหารือ กับบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อ จะได้ขอมติเดี๋ยวท่านพิสุทธิ์จะกรุณาชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็ในขณะเดียวกัน เราก็จะปรึกษาหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งก็คงจะเป็นเร็วๆนี้นะและเวลาคงใกล้ๆกัน นั่นมันขึ้นอยู่กับ เรากำลังพิจารณาถึงว่าการพบปะการประชุมกันนั้นมันจะทำได้หรือไม่ได้เรื่องเรื่องอันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ทางพรรคเราเนี่ยเราคงจะเน้นหนักในเรื่องของทางรัฐสภานะฮะ ส่วนในกรณีอื่นนั้นนะฮะ ต้องต้องเรียนว่าคงจะต้องมาพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ เราไม่ ไม่ร่วม กับทาง พรรคไทยสร้างไทยนะไม่ร่วมในเรื่องนี้ร่วมเซ็นชื่อด้วยไม่ร่วม
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมในประเด็นนี้จากที่ท่านหัวหน้าได้กรุณาชี้แจงนะครับ พรรคเพื่อไทยเราได้จัดเสวนาเรื่องวิกฤตโควิดทางตันและทางออกของประเทศนะครับ ในวงเสวนาผมเองได้เสนอมาตรการนี้ว่าให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายเนี่ย ให้ใช้มาตรการทางกฎหมายในการที่จะดำเนิน การกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาญาหรือทางแพ่งนะครับโดยเฉพาะความผิดทางละเมิด เราเองเนี่ยสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเสียหายนะครับฟ้องละเมิดทางแพ่ง อันนั้นเขาควรจะไปดำเนินการเราเองยินดีที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมผลักดันตรงนั้น นะครับแต่กรณีคดีอาญาเนี่ยนะครับ หรือกรณีจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็อีกเป็นมิติหนึ่งที่สามารถที่จะดำเนินการได้ แต่สิ่งที่เราหนักใจที่สุดก็คือว่า พลเอกประยุทธ์และคณะผู้บริหารชุดนี้เขาทำงานภายใต้ได้รับข้อยกเว้นจากกฎหมาย โดยเฉพาะพรกฉุกเฉินที่เขา นำมาบังคับใช้และประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉบับนี้เนี่ยเขาได้รับความคุ้มครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพ่งไม่เรื่องของไม่ว่าจะเป็น เรื่องแพ่งเรื่องอาญานะครับเรื่องวินัย เขาได้รับความคุ้มครองหรือแม้กระทั่งเป็นคดีเกี่ยวกับการปกครองเนี่ยนะครับเขาได้รับข้อเว้นว่าจะฟ้องจะร้องเขาไม่ได้ ถ้าเขาปฏิบัติตามกฎหมายนั้น โดยชอบนะครับหรือสุจริต อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราเราเองก็มองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนผู้เสียหายเนี่ย ฟ้องละเมิดทางแพ่งเพราะเพราะพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่คุ้มครองเรื่องละเมิดทางแพ่งฟ้องได้ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ